การติดตั้งวาล์วผสมปุ๋ย ทางบริษัทจำหน่ายวาล์วผสมปุ๋ยสองแบบ ได้แก่วาล์วผสมปุ๋ยแบบเวนทูรีที่ใช้ความต่างของแรงดันในการกำหนดอัตราการดูดปุ๋ย และก็วาล์วแบบมิกซ์ไร ซึ่งใช้การกำหนดอัตราส่วนการผสมเป็น เศษศูนย์ส่วนศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำให้กำหนดปริมาณปุ๋ยได้อย่างแม่นยำ การติดตั้งของวาล์วทั้งสองชนิดมีวิธีที่เหมือนกัน นั่นคือสามารถต่อได้ทั้งแบบต่อตรงเข้ากับระบบท่อที่มีขนาดเท่ากันกับวาล์ว หรือต่อแบบแยกขนาดกับระบบ ซึ่งใช้ในกรณีที่วาล์วมีขนาดเล็กกว่าท่อส่งน้ำ โดยในการต่อแบบขนานนี้จะต้องมีการติดวาล์วเปิดปิดสามตัว ได้แก่วาล์วหลักควบคุมท่อประธาน วาล์วควบคุมน้ำเข้าสู่วาล์วผสมปุ๋ย และวาล์วควบคุมน้ำออกจากวาล์วผสมปุ๋ย โดยในการที่วาล์วผสมปุ๋ยจะสามารถทำงานได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับการปรับวาล์วสามตัวนี้ โดยในแต่ละระบบจะมีวิธีการปรับที่ไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำและแรงดันของระบบรดน้ำ ในการปรับนั้นมีหลักสำคัญได้แก่ การปรับวาล์วหลักเพื่อให้น้ำที่ไหลในท่อประธานมีความเร็วลดลง ทำให้น้ำไหลผ่านท่อแยกเข้าสู่วาล์วผสมปุ๋ยได้ การปรับวาล์วทางเข้าวาล์วผสมปุ๋ย ทำให้น้ำไหลเข้าสู่วาล์วผสมปุ๋ยมากขึ้น การปรับวาล์วทางออกจากวาล์วผสมปุ๋ย เพื่อให้เกิดแรงดันสะสม ทำให้วาล์วผสมปุ๋ยดูดปุ๋ยขึ้นมาได้เร็วขึ้น